เป็นแฟนประจำติดตามการแสดงของศาลาเฉลิมกรุงอยู่เสมอ นอกจากได้ชมการแสดงที่ถูกใจ ทุกครั้งที่มาที่นี่พิสมัยวิไลศักดิ์ยังได้หวนนึกถึงความสำเร็จเมื่อ ห้าสิบห้า ปีก่อน ความนิยมของภาพยนตร์เรื่องการะเกดปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ไม่เพียงสร้างความคึกคักให้กับศาลาเฉลิมกรุง ยังแจ้งเกิดให้นางเอกหน้าใหม่พิสมัยวิไลศักดิ์และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมมากขึ้น เมื่อนางเอกในจอออกมารำฉุยฉายหน้าเวที เกือบร้อยรอบที่หนังเข้าฉาย นางเอกวัย สิบเก้า ปีทั้งต้องรำกินและนอนอยู่ที่ศาลาเฉลิมกรุง ภาพความสุขครั้งนั้นอย่างชัดเจนในความทรงจำของศิลปินแห่งชาติผู้นี้ ยังมีนักแสดงนักดนตรีนักพากย์และครูเพลงอีกมากมายที่สร้างชื่อจากเวทีแห่งนี้
เฉลิมกรุงเป็น number one เลยสมัยนั้นนะคะเป็น number one เลยถ้าใครเข้าเฉลิมกรุง เฉลิมไทยตอนนั้นก็จะเป็นหนังฝรั่งที่นี่ก็จะเป็นภาพยนตร์ไทย ฮะในบริษัทสหซีนีมาผูกพันมากเลยเพราะว่าเราถือว่าเราเกิดมาเป็นพิสมัยวิไลศักดิ์ที่นี่ แล้วก็ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยเลย ยังนึกไม่ถึงเลยวันนี้ยังมาตรงนี้อีกเลย อยู่ตรงนี้มาห้าสิบหกปีตั้งแต่สองพันห้าร้อยหนึ่งปีห้าหกพิสมัยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ใต้ถุนศาลาเฉลิมกรุงที่ถ้าเผื่อว่า ลุงแจ๋วสง่าอารัมพีอยู่เนี่ยจะทราบเลยว่าท่านหลับไปกับเปียโนที่ใต้ถุนเฉลิมกรุงเนี่ยแล้วก็เป็นตำนานของเพลงน้ำตาแสงใต้ก็เกิดอยู่ที่ใต้ถุนศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยนี่เราฟังจากท่านผู้หญิงท่านผู้ใหญ่เล่ามา
ศาลาเฉลิมกรุงสร้างขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด และได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างโรงมหรสพที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดของเอเชียในยุคนั้น โดยมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขยายเวทีพร้อมติดตั้งระบบไฮดรอลิก ปรับปรุงที่นั่ง ยกระดับเป็นโรงมหรสพแห่งชาติ
มีชีวิตชีวาอีกครั้ง
จัดแสดงโขนที่ผสมผสานเทคนิคทันสมัย หากค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงสวนทางกับรายรับทำให้ต้องหยุดการแสดงโขนไปในที่สุด และกลับมาฟื้นฟูในช่วง แปด ปีมานี้ ศาลาเฉลิมกรุงจึงกลับมาเปิดการแสดงโขนให้เข้าชมทุกสัปดาห์ พร้อมกับเป็นพื้นที่ให้เยาวชนรุ่นใหม่ มีสถานที่ฝึกหัดและแสดงโขน
ได้ฝึกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบทบทบาทของตัวลิงเพิ่มมากขึ้นเงี้ยครับผมได้ฝึก ท่วงท่ากริยาการตีบทในโขน แล้วก็ได้รู้จักกับ เนื้อเรื่องของโขนมากขึ้นครับผม
ฝีมือการรำปกติ เวลาเรียนบางคนก็จะไม่ค่อยได้เป็นตัวเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มาที่นี่ก็คือทุกคนต้องสลับกันเล่นได้ทุกตัวใช่ค่ะ แล้วก็จะมีการซ้อมทุกวันเสาร์อาทิตย์ ทุกคนต้องเล่นได้ทุกตัว บางคนที่ไม่ได้เคยเป็นตัวเอกก็จะได้รับโอกาสจากที่นี่ค่ะ
จุดหมายของเราสองอย่างคือหนึ่งอนุรักษ์ตัวศาลาเฉลิมกรุงนะคะอันที่สองคืออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ในขณะที่ วัฒนธรรมต่างประเทศเนี่ยเข้ามามากมายมากมายจนเราเราไม่รู้ว่าเราภาษาไทยเป็นยังไงด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้การเขียนภาษาไทยแต่ว่าพี่ว่ามีสักหน่วยงานหนึ่งมีสักที่หนึ่งที่ยังคงอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้เนี่ยมันก็จะช่วยได้นะถึงมันจะเป็นเล็กๆอ่ะถ้าช่วยกันคนละไม้ละมือเนี่ยเอ่อมันก็จะอยู่ได้
เวลาหกสิบปีที่ผ่าน
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วงการภาพยนตร์ไทยเข้าสู่ยุคตกต่ำ
ศาลาเฉลิมกรุง
คนส่วนใหญ่หันไปชมภาพยนตร์จากม้วนวิดีโออยู่กับบ้าน
จึงเป็นเหมือนภาพสะท้อนชีวิต
โรงหนังใหญ่หลายแห่งปิดกิจการ
นับแต่ยุคภาพยนตร์ไทยเฟื่องฟู
รวมถึงศาลาเฉลิมกรุงที่เคยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วย
ถึงขีดสุด
เพื่อความอยู่รอดจึงเปิดให้คนภายนอกเช่าสถานที่จัดกิจกรรม ทั้งการแสดงละครเวที ฉายหนัง ไปจนถึงจัดเทศกาลภาพยนตร์ทำให้ศาลาเฉลิมกรุงเป็นที่รู้จักมากขึ้น และกลับมาเป็นโรงมหรสพเพื่อความบันเทิงอีกครั้ง แม้ว่าที่นี่นะคะจะปรับปรุงรูปแบบค่ะเปลี่ยนแปลงไปมากสักแค่ไหนนะคะ แต่ว่าศาลาเฉลิมกรุงค่ะ ก็ยังคงเป็นมหรสพที่สร้างความบันเทิงให้กับคนไทยมาทุกยุคทุกสมัย ตอนนี้ก็เป็นเวลาถึง แปดสิบ ปีแล้วนะคะ และแม้ว่าในวันนี้ค่ะบรรยากาศอาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนกับครั้งอดีตค่ะ แต่ว่าศาลาเฉลิมกรุงนะคะ ก็จะยังคงอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะเพื่อเป็นสถานที่ที่ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมของไทย รวมไปถึงยังคงสร้างความบันเทิงในรูปแบบไทยๆนะคะ ให้กับคนไทยนะคะ ไปอีกนานเลยค่ะ การดายมุนเรือง ThaiPBS รายงาน